สวัสดีค่ะนักเรียนก็มาพบกับครูแก้วนะคะ กับบทเรียนออนไลน์ของกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของสมบัติของรูปสามเหลี่ยมนะคะเช่นเคยนะคะนักเรียนก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ เราไปท่องสูตรคูณนะคะหมั่นทบทวนสูตรคูณบ่อยๆ นักเรียนยังต้องใช้ในการเรียนอีกมากนะคะ แล้วก็ไปฝึกสมอง ยังดูซิว่าหลายคนยังจำคำตอบกันได้ไหม เราไปท่องสูตรคูณพร้อมกันก่อนเลยค่ะ
8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 8 10เป็น80 8 11เป็น88 8 12เป็น96
9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 9 10เป็น90 91เป็น99 92เป็น108
10 1 10 12 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10 100 10 11 110 10 12 120
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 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 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
เราก็มาเริ่มบทเรียนของเรานะคะ รูปสามเหลี่ยม มาดูความหมายของรูปสามเหลี่ยมกันนะคะ ก็คือรูปเรขาคณิต2มิติ ที่ประกอบด้วยด้านที่เป็นส่วนของเส้นตรง3เส้นนะคะ ส่วนของเส้นตรงทั้ง3นี้จะต้องอยู่บนระนาบเดียวกันทำให้เกิดมุม3มุมนะคะ รูปร่างลักษณะของรูปสามเหลี่ยมก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะนักเรียน เราไปดูส่วนต่างๆของรูปสามเหลี่ยมกันนะคะ อันแรกเลยนะคะ มีด้าน3ด้านถูกไหมคะ ต่อไปค่ะ ตรงที่แต่ละด้านมาพบกันนะคะ นักเรียนดู ตรงที่ด้านสีเขียวกับสีแดงมาพบกัน ด้านสีม่วงกับสีเขียวมาพบกัน แล้วก็ด้านสีแดงกับสีม่วงมาพบกัน ตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่าจุดยอดนะคะ นักเรียน ต่อไปค่ะ นักเรียนมาดูด้านล่างนะคะ ด้านที่อยู่บนระนาบนี้ เราจะเรียกว่าฐานนะคะ ฐานของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ถ้านักเรียนหมุนด้านสีแดงลงนะคะ นักเรียนก็จะสามารถเรียกด้านสีแดงว่าฐานได้นะคะ หรือนักเรียนจะหมุนด้านสีเขียวลงมา นักเรียนก็เรียกด้านสีเขียวว่าฐานก็ได้นะคะ ต่อไป เมื่อเราได้ฐานแล้วนะคะ มุมค่ะนักเรียนมุมตรงนี้เลยนะคะ มุมที่ตรงข้ามกับฐานนะคะ เราจะเรียกว่ามุมยอดนะคะ แล้วนักเรียนก็ดูนะคะ มุมตรงที่เกิดบนเส้นฐานเนี่ยค่ะ สองข้างเลย เราจะเรียกว่ามุมที่ฐานนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ นักเรียนนำเอกสารประกอบการเรียนรู้ขึ้นมานะคะ หน้า 43 นักเรียนมาทำไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ หน้า 43 นะคะ ได้หรือยังคะตรง รูปสามเหลี่ยมนะคะ นักเรียนก็ดู ตรงส่วนที่ลูกศรชี้รูปแรกคืออะไรคะ คือมุมยอดถูกไหมคะ แล้วก็ลูกศรชี้ด้านล่างก็คือฐานนะคะ เราไปดูคำถามข้อ 1.1 กันนะคะ นักเรียน จุดที่เส้นตรงพบกันนี้นะคะ 3 จุดนี้เลยเราเรียกว่า จุดยอดใช่ไหมคะ นักเรียนก็ตอบลงไปได้เลยนะคะ แล้วตรวจด้วยนะคะ ต่อไปค่ะข้อ 1.2 นะคะ ด้านที่อยู่ในแนวราบ เรียกว่าด้านสีม่วงนี้นะคะ นักเรียน เราจะเรียกว่าฐานนะคะ นักเรียนก็เติมลงไปนะคะ ต่อไปค่ะข้อ 1.3 มุมที่อยู่ตรงข้ามกับ ฐานใช่ไหมคะ มุมนี้ค่ะนักเรียนเรียกว่ามุมยอดนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่ 1.4 ผลบวกของด้านทั้ง 3 ด้านมีด้านอะไรบ้างเรามาดู ด้านสีส้มบวกกับด้านสีเขียว บวกกับด้านสีม่วง อันนี้เราจะเรียกว่าเส้นรอบรูปนะคะ ก็นักเรียนทำใส่ลงไปในเอกสารประกอบการเรียนรู้หน้า 43 แล้วตรวจไม่ต้องถ่ายรูปส่งมานะคะ นักเรียนทำไปพร้อมกับครูนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนเราไปจำแนกสามเหลี่ยมกันนะคะ เพื่อที่อะไรคะ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจตรงกันว่าสามเหลี่ยมแบบนี้จะมีชื่อเรียกว่าอะไรนะคะ การจำแนกสามเหลี่ยมมีด้วยกัน2วิธีนะคะ วิธีแรกเลยนะคะ การจำแนกสามเหลี่ยมโดยใช้ด้านเป็นเกณฑ์นะคะ กับวิธีที่2การจำแนกสามเหลี่ยมโดยใช้มุมเป็นเกณฑ์ ไปดูการจำแนกประเภทแรกก่อนนะคะ อันแรกเลยนะคะ นักเรียนสามเหลี่ยมด้านเท่า เห็นไหมคะ ใช้ด้านเป็นเกณฑ์ด้านเท่า นะคะ สมบัติของสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ นักเรียน ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน เราก็ไปดูนะคะ มีรูปสามเหลี่ยมนะคะหนึ่งรูป นักเรียนก็เรามาเริ่มวัดกันนะคะ วัดด้านสีเขียวก่อนเลยค่ะ สีเขียววัดแล้วยาว 6 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปค่ะเราไปวัดด้านสีส้มกันนะคะ ด้านสีส้มวัดแล้วก็ได้ 6 เซนติเมตรนะคะ ด้านต่อไปนะคะ อีกหนึ่งด้านด้านสีม่วง วัดแล้วก็ได้6เซนนะคะนักเรียนดูสิคะด้านทั้ง3เป็นยังไงคะยาวเท่ากันเราใส่สัญลักษณ์นะคะนักเรียนการใส่สัญลักษณ์เราจะใส่ลักษณะนี้นะคะ1เส้นอย่างนี้หมายถึงว่าทุกด้านนักเรียนใส่1เส้นก็จะเข้าใจว่าแต่ละด้านมีความยาวเท่ากันถ้าครูไม่ใส่ตัวเลขให้นักเรียนจะต้องบอกได้ว่า ด้านทั้ง3นี้ยาวเท่ากันนะคะเราไปดูหน้าตาของสามเหลี่ยมด้านเท่ากันเลยค่ะ ต่อไป การจำแนกสามเหลี่ยมโดยใช้ด้านเป็นเกณฑ์นะคะรูปที่2นะคะสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เราไปดูสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วกันนะคะ ต้องมีด้านยาวเท่ากัน2ด้านนะคะก็ รูปสามเหลี่ยมลักษณะนี้นะคะนักเรียนเรามาวัดด้านสีเขียวกันก่อนเลยค่ะ วัดแล้วได้8เซนติเมตรนะคะนักเรียนต่อไปไปวัดด้านสีส้มกันนะคะ ด้านสีส้มวัดแล้วก็ได้8เซนติเมตรนะคะต่อไปค่ะนักเรียนด้านสีม่วง ได้เท่าไหร่คะได้11เซนติเมตร นักเรียนเห็นไหมคะด้านสีแดงกับด้านสีเขียวยาวเท่ากันด้านละ8เซนใส่สัญลักษณ์ได้เลยค่ะ นะคะ ถ้าไม่มีตัวเลขกำกับนักเรียนจะต้องบอกได้ว่าด้านสีแดงกับด้านสีเขียวยาวเท่ากันนะคะ สามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากัน2ด้าน เราเรียกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วไปดูหน้าตาของสามเหลี่ยมหน้าจั่วกันเลยค่ะ นะคะต่อไปค่ะเรายังอยู่ในการจำแนกโดยใช้ด้านเป็นเกณฑ์นะคะเราไปดูรูปต่อไปกันเลยค่ะสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าเขาก็บอกมาแล้วว่าด้านไม่เท่าก็แปลว่าด้านทั้งสามไม่มีด้านใดเลยที่ยาวเท่ากันนะคะเราไปลองวัดสามเหลี่ยมรูปนี้กันดูเลยค่ะ วัดด้านสีเขียวกันก่อนเลยนะคะ วัดได้6เซนติเมตรนะคะ ต่อไปค่ะไปวัดด้านสีส้มกันนะคะ วัดได้8เซนติเมตรนะคะ ต่อไปค่ะด้านสีม่วงนะคะ วัดได้เท่าไหร่คะช่วยดูสิคะ เลย11มาอีก2ขีดใช่ไหมคะก็เป็น 11.2 เซนติเมตรนักเรียนดูนะคะด้านสีเขียวยาว6เซนด้านสีแดงยาว8เซนด้านสีม่วงยาว 11.2 เซนติเมตรไม่มีด้านใดยาวเท่ากันเลยอันนี้เราก็เรียกว่าสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าเราไปดูหน้าตาของสามเหลี่ยมด้านไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวเราไปสรุป การจำแนกสามเหลี่ยมโดยใช้ด้านเป็นเกณฑ์นะคะ อันแรกเลยนะคะ รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านทั้ง3ด้านยาวเท่ากัน เราจะเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านเท่า นะคะ ต่อไปค่ะอันที่2นะคะ รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากัน2ด้าน เราเรียกว่าสามเหลี่ยม หน้าจั่วนะคะ ต่อไปค่ะ รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านทั้ง3ยาวไม่เท่ากันเลย เราเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนครูก็อยากให้นักเรียนนะคะไปทบทวนนะคะการบวกลบคูณหารเศษส่วนแล้วก็การบวกลบคูณหารทศนิยมแล้วก็ฝึกท่องสูตรคูณนักเรียนชั้นป.6 นะคะ ยังไม่ได้ส่งการสอบสูตรคูณให้ครูเลยนะคะนักเรียนอัดคลิปนะคะคลิปวิดีโอการท่องสูตรคูณตั้งแต่แม่2ถึงแม่12นะคะแล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะเป็นคะแนนเก็บ5คะแนนนะคะสำหรับการสอบในครั้งที่2ครั้งแรกนักเรียนได้ท่องไปแล้วแต่ว่าเรายังมีการเก็บคะแนนอีก1ครั้งนะคะชั้นป.6 ส่งครูมาแค่3คนเองนะคะ ก็ ท่องคลิปแล้วส่งมาไม่มีการตัดต่อนะคะนักเรียนสมมุติว่านักเรียนท่องผิด นักเรียนก็ท่องใหม่ไม่ต้องท่องใหม่ตั้งแต่ต้นนะคะมันมีการผิดได้ก็คือ ไม่ใช่ว่านักเรียนท่องผิดได้แต่นักเรียนรู้ว่าท่องผิดเราท่องมาตั้งมากมายแล้ว9 9 81 90เป็น90 91 99 92นักเรียน92ท่องไม่ถูก นักเรียนสามารถย้อนไปว่า9 8 72 99 81 90เป็น90 91เป็น99 92เป็น108นักเรียนไม่ต้องไปนั่งท่องใหม่ตั้งแต่ต้นนักเรียนก็ท่องย้อนไปอีกสักนิดเวลาครูฟังครูเข้าใจนะคะก็ส่งคลิปเข้ามาสำหรับใครที่ไม่เข้าใจเรื่องไหนนะคะนักเรียนทักเข้ามา สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ถามได้ทุกเรื่องนะคะนักเรียนไม่ใช่เฉพาะเศษส่วนทศนิยมเรื่องที่เราเรียนไปแล้วก็ได้นะคะหรือนักเรียนไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมแล้ว ทำไม่ได้นักเรียนก็สามารถทักเข้ามาถามได้ถ่ายรูปโจทย์มาให้ครูด้วย แล้วก่อนจากกันนะคะเรามาท่องสูตรคูณกันอีกสักนิดนะคะ วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะพบกันใหม่กับการเรียนออนไลน์ในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24
3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30 30 31 33 32 36.
4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 4 10เป็น40 41เป็น44 42เป็น48
5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50 50 51เป็น55 52 60.